สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโรงน๊อตโคราชนะคะ ผู้จำหน่ายปลีกและส่งน๊อตสกรูของเมืองโคราชและภาคอีสานนะคะ โรงน๊อตโคราชของเราเนี่ยค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกสูงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ โรงน๊อตของเรานะคะก็จะมีสินค้ามากกว่า 2,000 รายการเลยนะคะ คือลูกค้ามาที่เดียวคือจบเลยค่ะ มีครบทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการนะคะ และทางเรานะคะก็ยังมีการรับผลิตงาน J-Bolt L-Bolt แผ่นเพจตามแบบของคุณลูกค้าด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนไซส์ไหนขนาดไหน ทางเราก็สามารถผลิตให้ได้ค่ะ และที่สำคัญลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยู่ในตัวเมืองโคราชนะคะ ทางโรงน๊อตของเรามีบริการจัดส่งให้ฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถส่งได้ถึงที่ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ที่ลูกค้าต้องการนะคะ และลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสินค้าก็เข้ามาสอบถามได้ที่หน้าร้านนะคะ หรือโทรเข้ามาที่เบอร์ 044-081-151 นะคะ หรือถ้าลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกเข้ามา ก็สามารถ direct message เข้ามาที่เพจโรงน๊อตโคราชได้เลยนะคะ ก็จะมีแอดมินคอยตอบคำถามนะคะ ให้คำปรึกษากับคุณลูกค้านะคะ เรื่องน๊อตสกรูนะคะ และที่สำคัญนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์โรงน๊อตโคราชไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าทางเพจเราเนี่ยก็จะมีการอัปเดตสินค้า และโปรโมชั่นต่างๆ มากมายให้กับคุณลูกค้านะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ